ระวังนี่ระวัง
โทษโทษ
สวัสดีทุกคนค่ะเย้พี่ควีนมาแล้วเดี๋ยวว่ากี่ห้ายังไหนชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวให้ควีนรู้จักหน่อยสิฮาย <laughs> วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นโมเดลของพี่ควีนนะเนื่องจาก ยังไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวเราว่าคลาสหน้าได้เห็นพี่ควีนแน่นอนคลาสนี้พี่ควีนยังเปิดไม่ได้ยังไม่เสร็จ <laughs> สวัสดีทุกคนนะเสียงพี่ควีนเป็นไงบ้างเสียงโอเคไหมพี่ควีนลองปรับใหม่พี่ควีนเพิ่งลง Windows คอมใหม่นู่นนี่ใหม่ทุกอย่างมันเลย แปลกๆหน่อยเนอะพี่ควีนไม่รู้ว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมหรือยัง สวัสดีทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจ map กันเอฟเฟกต์พี่ควีนก็ยังไม่เตรียมอะไรเลยเพราะว่าเพิ่งลง Windows ใหม่เสร็จ <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรเลย โอเคไหมเสียงพี่ควีนโอเคไหม เสียงโอเคใช่ไหม ใช่บอกไง โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มตรวจ map กันมีทั้งหมดไม่เยอะมากคลาสนี้เนื่องจาก bug กันเยอะ เอียนอยู่เหรอ แป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตรวจของคนแรกก็คือของแซนดี้ ของแซนดี้น่าจะ ส่งมันใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ควีนขอเช็คก่อน ของแซนดี้ ของแซนดี้อยู่ไหนเนาะ แล้วใครคือแซนดี้เนี่ย <laughs> พี่ควีนยังไม่รู้ว่าใครคือแซนดี้เนี่ย คนน่าจะคนนี้ มาดู map ของแซนดี้กันว่า map ของแซนดี้เป็นยังไง อ้าวเดี๋ยวพี่ควีนขอไล่แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าคนที่ส่งมาในระบบครั้งก่อนมัน รวมหมดแล้วเนาะ งั้นพี่ควีนขอตัดคะแนนใหม่หมดเลย ก็คือของแซนดี้ไม่ผ่านเดี๋ยวพี่ควีนเพิ่ม list ใหม่ให้ใหม่ อันนี้ เป็นไม่ผ่านไปก่อนของแซนดี้ เดี๋ยวพี่ควีนตรวจอีกรอบหนึ่งของคน ที่สองที่ส่งมา มาดูกันว่า map อะไร พี่ควีนก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ไม่มีคนมานะ พี่ควีนอยู่คนเดียวโคตรติดงานพี่หมีติดเกม <laughs> พี่ควีนอยู่คนเดียว พี่ควีนสวัสดีครับสวัสดีจ้า พี่ควีนอ่ะไม่ได้อ่านเม้นท์ทุกคนนะขอโทษจริงๆพี่ควีนไม่ค่อยได้อ่านเม้นท์เลยเพราะว่า มันเล็กมากเลย <laughs> หน้าจอเม้นท์มันเล็กมากเลย ชื่อ map ว่า ขอดูแป๊บนึงนะ map อะไรเนาะ Nightmare โอเค อันนี้ ยอดโหลด 3.69 มาดูกันว่า map อะไร สวัสดีฮะสวัสดีจ้า เดี๋ยวเพิ่มอาร์มก่อนแป๊บนึง มาฮะผมมาเดินเล่นในป่าคนเดียว map สยองขวัญแน่เลย และผมก็เจอ snowman นี่มันก็หมดหน้าเรือหนาวแล้วมี snowman กันได้ไง และผมก็ หลับไป หรือไม่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือยังไง อาวุธเหรอ สวัสดีฉันคือวิญญาณ ไหนไม่เห็นโมเดลเลย วิญญาณนี่โมเดลเหรอ นี่มันคือประตูมิติเชื่อมต่อกับซานต้าโรคจิตมีซานต้าโรคจิตด้วย ประตูนี้เหรอ ฮะ เฮ้ยตกใจหมด แต่เพชรควีนยังไม่เห็นนึกถึงคริสต์มาสเท่าไหร่นะ ฉากยังไม่คริสต์มาสเท่าไหร่อ่ะ ของพวกนี้ก็ยังไม่คริสต์มาสเท่าไหร่เลย <laughs> ฉีดพ่นก่อนไม่ได้ <laughs> ไหนอะคริสต์มาสไม่คริสต์มาสเลย มืดมาก ฮะ คืออะไรอะ มาเล่นไงอะพี่ควีนไม่ get อะ นี่คือซานต้าโรคจิตเหรอ นะมีของให้เหรอ มีแค่นี้เหรอ อ๋อ พี่ควีนยังไม่นึกเห็นแล้วนึกถึงคริสต์มาสเลยอะ ยังไม่มีอะไรที่สื่อถึงคริสต์มาสตัวปกโอเคนึกถึงคริสต์มาสแต่ตัวฉากโดยรวมยังไม่นึกถึงคริสต์มาสเท่าไหร่อะขอโทษที่จริงๆ ของคนนี้พี่ควีนขอไม่ให้ผ่านก่อนละกันเนาะ map ปลาหิมะเราดู map ปลาหิมะกันว่า map อะไรคนที่สอง โหลดเยอะๆนะ <laughs> มีการโหลดเยอะๆนะ ลองดูกัน <laughs> ป้าใช่ไหม <laughs> อ่ะผ่าน ก็คริสต์มาสอยู่คริสต์มาสอยู่ <laughs> ผ่าน <laughs> โอเคกันต่อไป พิซซ่า แมปพิซซ่าเหรอ เอ๊ะพิซซ่าจากคริสต์มาสหรือเปล่านะมาลุ้นกัน ปกโอเคเลยคริสต์มาส แต่ปกก็ยังไม่ผ่านเหมือนเดิม แล้วในโทรศัพท์โอเค คนทำพิซซ่า Delivery Cashier เอาพิซซ่ากันนี่กัน มีโคคาโคล่าด้วย ไม่มีวิธีการเล่นหน่อยอะว่าต้องคลิกอันไหนก่อนอะไรยังไง อ่ะก็โอเคผ่าน ตัวฉาก โอเค ความสร้างสรรค์เหรอ เท่าไหร่ดี ความยากการสร้างมีโมเดลที่ทำเองอยู่เนาะ โอเคสมบูรณ์การเล่นถือว่าก็สมบูรณ์อยู่นะ ปิยทัศน์ครูเหรอ ผมทำ NPC ไม่เป็นเหรอ NPC อะไรยัง พี่ควีนอาจจะไปแบบช้าๆเลยเนอะขอโทษ <laughs> โอเคคนต่อไปเนื่องจากพี่ควีนไม่ได้เตรียมเอฟเฟกต์และเพลงโคตรน่าเบื่อเลยจริงๆเพราะไม่เตรียมเพลงไม่เตรียมอะไรมาทั้งสิ้นเลยวันนี้ขอโทษจริงๆหาเพลงใหม่ก็ได้แป๊บนึง มีเพลงอะไรน่าเต้นหน่อยมะ อ่ะเพลงนี้สักหน่อยก็ได้ คริสต์มาสหรรษาแหม่ชื่อ map <laughs> ตรงปกเป๊ะเลย ของนักจาเลเวล1ของออฟฟิศ มาดูกัน map อะไรคริสต์มาสหรรษา สวัสดีทุกคนนะไฮ วันนี้พี่ควีนอาจจะ ไม่ได้ร่าเริงอะไรขนาดนั้นขอโทษจริงๆ คริสต์มาสหรรษา โอ้ยอดโหลดไฟล์เยอะนะเราอะ พี่ควีนไปตรวจ map ผมให้หน่อยเดี๋ยวรอก่อนนะพี่ควีนตรวจตรงนี้ให้เสร็จก่อน มีให้นะ ให้คือ ให้ยังอ่ะ <laughs> ให้ยังอ่ะนี่ <laughs> นอนกวาง นึกว่าตุ๊กแกเนี่ยจริงๆนอนพุงใหญ่ <laughs> กินเยอะเกินเหรอ <laughs> นอนน่าจะกินเยอะเกินพุงกลมเชื่อ จุบกรดหิมะเหรอ กรดหิมะคือ อุ้ย อ๋อเก็ตละ ภัยพิบัติ ระเบิดน้ำแข็ง ทำไมระเบิดน้ำแข็งมันตกไอ้ <laughs> นัว หมดยัง ยังไม่หมดเหรอเนี่ยโอเคแบบนี้ผ่านเลยดูตรงเวลาสั้นๆไม่ได้นั้นเกินไปแบบนี้โอเค หมดแล้วเหรอ มีสองอย่างนี่นะ หมดแล้วเหรอ จริงดิ เอาหมดแล้ว <laughs> เอาแผ่นดินไหวเอาเพิ่งมา โอ้จะเอามาเดี๋ยว สั่นแรงไว้นะจริงๆ สั่นแรงก่อน คอจะหลุดเลย คอจะหลุดแล้วเดี๋ยวก่อน นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ ระวังปุ่มระเบิดเหรอ ฮะ ไม่ให้โดนเหรอ ฮะ นอนแค่ตีนะตีหนึ่งเอง ระวังหิมะกรด โอเคเก็ตละ ผ่าน ตัวฉากก็โอเคอยู่นะ ความสร้างสรรค์เนาะก็โอเค ความยากการสร้างโอเค สมบูรณ์การเล่นโอเคผ่าน ประยุกต์ทักษะครูก็ ผ่าน โอเคคนต่อไปพี่ควีนเพิ่ม เอฟเฟกต์หน่อยไหมว่าน่าเบื่อไปไหม สวัสดีใครมาใหม่นะ Hi น้ำ Long time no see <laughs> คนต่อไปของ ร้านอาหารมาดูกัน ร้านอาหารร้านอาหาร เราจะได้เป็นนักพัฒนา แบบนี้เหรอ สวัสดีค่ะ โอเค นี่สำหรับมินิแคมป์คริสต์มาสหรรษา Winter Game การเล่นรอสักครู่ค่ะ โอเค รอก็ได้ พี่ควีนเหมือนได้ยินเสียงเพลง บอกแล้วอย่าใส่เพลงเราตัดคะแนนแล้วหนึ่ง